ที่จังหวัด นครพนมเพิ่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพิ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมหิ้วตะกร้านะคะสวมผ้าไทยใส่บาตรริมโขงทุกวันพระเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมนายปราชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเหล่ากาชาดจังหวัดนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะร่วมกิจกรรมเฮ็ดบุญตักบาตรทุกวันพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดค่ะเพิ่นมาในสื่อครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนนะคะเป็นการสวมใส่ผ้าไทยห่มสบายใส่บาตรริมโขงบรรยากาศนะคะเป็นตามภาพตอนนี้เลยทุกคนสีรวมกันสวมใส่ผ้าไทยนะคะแล้วก็มาใส่บาตรในช่วงช่วงเช้านะคะ โดยกิจกรรมนี้เพิ่นจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานและก็สืบทอดนะคะพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงพระภิกษุสามเณรส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและก็เป็นการปลูกจิตสำนึกค่ะให้ประชาชนมีน้ำใจและก็มีความเสียสละเอื้อเฟื้อโดยการนะคะส่งเสริมการแต่งกายโดยผ้าไทยและก็ผ้าพื้นถิ่นตลอดจนงานนี้ค่ะเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครพนมเองนี่ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ